สวัสดีครับผม แม่บ้าน
จ้า
เนี่ยครับผมแม่บ้านแม่บ้าน พามาเบิ่งดอกชากุระพี่น้องพี่ภาพชากุระมื้อนี้ พี่ งามบ่พี่น้อง ดอก ผึ้งบักหลายเลยพี่น้องเห็นเผึ้งบ่ ป๊าดผึ้งหลายคักผึ้งหลายคัก <laughs> ทั้งงามทั้งอันตรายอยู่นี่เดี๋ยวเราสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องพี่น้องป๊าด อย่างงามเลยครับผมผ่านมาบางหันอยู่เทิง อยู่เทิงเขาแฮ่งงามคัก อันนี้อยู่ ภาคใต้ครับผมแถวๆ โพหังว่าซั่นเพิ่นว่า แถวๆโพหัง เดี๋ยวจะให้เบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆ อื้อหือ ชากุระที่เกาหลีครับผม ผึ้งบ่น้อยเด้อ ป๊าด ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง
ผึ้ง
เสียงผึ้งผึ้งเป็นพันเลยแต่ละต้นนี่ อุ้ยอย่าอย่าอย่าบินมาเขา น้องมันมีเขาเสียอ้าย ออกไปเลย ป๊าด ต้นนี้อย่างงามเลยพี่น้องร่มร่มแหน่เด้อครับผม ผ่านมาก็เลยถ่ายมาถ่ายเก็บไปฝากพี่น้อง ป๊าด งามอยู่พี่น้องงามงามคัก เดี๋ยวสิเก็บภาพไปฝากครับผม ผึ้งหลายซะเหลือเกิน งามบ่พี่น้องพู้นน่ะ ดอกชากุระสองข้างเลยพี่น้อง อยู่เขตหยังเกาะอุ่นอุ่นจินที่เพิ่นว่า อุ่นจินเขตโพหังครับผม งามคักพี่น้อง
หอม
อืม โอ้ ทางนี้แหมเทิงเทิงเทิงเขาก็มีพี่น้องเทิงเขาพู้น พู้นอยู่หลังสถานีตำรวจ หลายเลย โอ้ย สุดยอดครับผมสุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิกลับกล้องให้ดูนี่พี่น้องเต็มต้นเลยขาวเต็มต้นเลย สุดยอดเลยว่าหม้องเขาเจ้าอยู่นี่ โอ้มีปลาพร้อมวะ ในคลอง ปลาน้อยๆพี่น้อง นี่มีปลาอยู่พี่น้อง สุดยอดเลย เดี๋ยวเราขึ้นเขาเดี๋ยวเราสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องอย่างงามเลยเทิงๆอะ อืม พู้นอยู่ต้นหนึ่ง ไปครับผมเดี๋ยวจะพาขึ้นไปถ่ายเทิงเขาพี่น้อง อย่างงามเลย อากาศสุดยอดเลยทางนี้ มีแต่เขาอ้อยต้อยพี่น้อง เขาหลายคัก ถ้าแม่นบ้านเราก็แม่นเขาปักนะ <laughs> เขาปักน่ะมันมีแต่ภูแหม ขึ้นรถนี่วินเลยแหละ ปานงูเหลือมวะ ปานงูลอยน้ำหนทาง ป๊าด ต้นนี้ก็งามเดะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่ง พู้นน่ะข้างหลัง เบิ่งข้างหลังเด้อพี่น้อง สั่นสั่นแหน่เด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งต้นนี้ นี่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  ต้นนี้พี่น้อง มีแต่ผึ้งครับผม ผึ้งหลาย ไปครับผม เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปเทิงเขา เดี๋ยวพาไปถ่ายพี่น้อง ไปครับผม มันบ่ได้กลับทางเก่าพี่น้อง เราก็เลยพามาเบิ่งทะเลครับทะเล ทะเลแห่งเกาหลีครับผม แจ๋วดิพี่น้อง ทางนี้เป็นทะเล ทางพี่เป็นภูเขา ทางหลังเป็นภูเขา งามครับผม แต่ว่าบ่ บ่ทันมีคนดอก บ่มีคนมาเที่ยว มันเป็นหม้องขายปูพี่น้อง นี่เขาเอิ้นอิหยังบุผมบ่จักคือกัน ไปเบิ่งทางหลังพี่น้อง เสียงลมแหน่เด้อพี่น้อง ในบ้านเล่นน้ำบ่ <laughs> ยังหนาวอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเราเก็บภาพไปฝากพี่น้อง ไปครับผม พี่น้องมันเป็นอาหารทะเลป่ะ โอ้ยปลากระบอก เขาเจ้าบ่ซื้อว่าสิจับมาขายให้ นี่ปูยักษ์พี่น้องนี่ปูยักษ์ ปลา แซ่บผมว่า อ๋อเขาปลากระบอกเขาจะไม่ตัวยังไงเลยปลากระบอกก็ปลาอีหยังวะตัวสีดำ อืม นี่ตัวนี้
เอา ไปอยู่
ครับคือตัวอ้วนนะปลาตัว เบิ่งเปิดพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งให้เบิ่ง ที่เป็นร้านอาหารครับผม ปลาอีหยังนี่ นี่ปลาเป้าวะ ปลากระบอก อ้าปูนี่ไหม ปูยังวะน้อง
กูยังกูราชกะ
อาราก้าบ่ เออสุดใหญ่พี่น้อง ไปครับผม คลิปหน้าเจอกันไหมพี่น้องเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวไปยังเดี๋ยวเรา พ่อมองงามๆเดี๋ยวเราจะถ่ายมาฝากพี่น้อง ถัดมากดติดตามกดไลค์ให้ด้วยครับผม ไปแล้วครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ